คลิปนี้นะครับพามาชมอีพีด่างขาวนะฮะ เป็นไม้ยอดนะฮะไม้ยอด นะครับสำหรับชุดนี้นะครับ เอามาให้ชมนะฮะอีพีด่างขาวสวยๆใบใหญ่ๆฉีกเกาะเสาเรียบร้อยนะฮะ พร้อมเอาไปโชว์เอาไปชมได้เลยนะฮะนี่จะด่างแบบนี้ใบฉีกแบบนี้นะฮะ ใบใหญ่นะฮะดูจากเทียบจากมือผมแล้วนะครับนี่ดู ฟุตกว่าๆได้เลยนะฮะแต่ละใบนะครับใหญ่ใหญ่แล้วนะฮะ นี่ใบฉีกๆนี่ครับสวย ด่างขาวแบบนี้ นะฮะเกาะเสาแบบนี้นะครับ ฟอร์มแบบนี้เราจะมีอยู่ประมาณ เจ็ดกระถางนะครับเจ็ดกระถางสวยๆเจ็ดกระถางสวยๆเลยนะครับ นี่ด่างทุกใบนะฮะด่างทุกต้น นะฮะท่านใดชอบสนใจอยากเอาไปเลี้ยงนะฮะ สวยงามนะสำหรับต้นนี้ เป็นไม้ไม้เลื้อยเกาะเสานะฮะ เกาะต้นไม้เกาะเสาสวยนะครับถ้าใครจะซื้อไปแบบว่าจะไป อ่าแต่งบ้านแต่งสวนนะฮะให้เขาเกาะต้นไม้ขึ้นเนี่ยโอ้ยังสวยนะครับ เขายังจะใหญ่กว่านี้อีกเยอะนะฮะสวยมากนะผมมีฟอร์มใหญ่อยู่ในโรงเรือนพอดี ไม่ได้ ไม่ได้เดินไปนะมันอยู่หลังบ้านนะฮะก็ต้นนั้นนะสวยเดี๋ยววันหลังจะลงฟอร์มใหญ่ๆให้ดูนะครับ วันนี้เอาฟอร์มนี้มาแบ่งนะฮะแบ่งปัน นะฮะ ก็ นี่ ใบฉีกนะฮะดูใบนี้นะครับดูใบนี้เดี๋ยวผมให้ดู นี่โอ้สวยมากนะครับนี่ดูใบนี้ นะฮะ แล้วดูต้นนี้นะครับต้นนี้สูงมากนะครับ นี่อืมนี่นะฮะด่างสวยใบใหญ่ฉีกนะครับ สูง สูงเกือบเมตรนะฮะ แต่ละกระถางนี่นี่ดู นะครับ มีอยู่ประมาณเจ็ดกระถางนะฮะ ผมเอามาแบ่งนะฮะกระถางละ หนึ่งพัน บาท พร้อมจัดส่งนะฮะ นะครับ จัดส่งให้ด้วยนะครับไม่บวกค่าจัดส่งนะฮะส่งทางไปรษณีย์นะฮะเราส่งใส่ตะกร้า นะครับส่งใส่ตะกร้าประกบกันสองใบนะครับนะฮะ ราคานี้นี่โอ้โห เบามากนะครับเมื่อก่อนนี่ต้อง สามสี่ พันนะฮะ เป็นไม้ที่สวยนะครับใครยังไม่มีใครยังใครอยากได้ไม้ไป แต่งสวนในบ้านนะฮะสวยๆนะครับ นี่เลยผมแนะนำอีพีด่างขาวนะฮะเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายและสวยเลื้อยสวยใบฉีกสวยนะ นะฮะ ก็เช่นเคยนะครับถ้าใครชอบ นะฮะใครชอบก็สักครู่นะครับทักมาได้ นี่เลยนะครับ จะทักมาทางเฟซก็ได้หรือจะโทรมาหรือจะทางไลน์ได้หมดนะครับ นะฮะ เบอร์โทรนะฮะโทรมาสอบถามก็ได้ศูนย์หกหนึ่ง สี่หกสาม เก้าเก้าห้าหกนะฮะ หรือจะโทรมาหรือทักไลน์มาขอรูปเพิ่มเติม ก็ได้นะครับยินดีนะฮะนี่ แคปไว้นะครับเผื่อใครสนใจนะฮะ สวยมากนะครับอีพีด่างขาว นะฮะนี่ นะครับ ก็คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ